โอ้โห
โอ
โอ้โหดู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 
้
อ่าสวัสดีครับพ่ออิ
แม่แอน
น น้องเกดไม่อยู่ <laughs> น้องกายมี
อึ้งอึ้งแล้วก็เบบี้เกนนะคะ
มีเบบี้เกดนะคะ
ตอนนี้นะคะเราพามาทัวร์ร้านเซิร์ฟสเก็ตที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ใช่แล้วนะคะคือกระแสเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันมาแล้วระดับหนึ่งคือมานานพอจบเวลาหนึ่งแล้ว
ใช่นะคะ ถูกต้อง
นะแต่ว่าบ้านเราเพิ่งมาสนใจ
ใช่ค่ะ
นะเพิ่งมาหัดเล่นจริงจังวันนี้นะคะพอดีพ่ออินแม่แอนเนี่ยมีเพื่อนมีเพื่อนเป็นวงการบล็อกเกอร์เนี่ยแหละครับบอกเขาก็แบบมีร้านเปิดร้านขายเซิร์ฟสเก็ต
ใช่
ช่วยด้วย
เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวอะไรช่วยหน่อย
กล่องมาแล้วมันหมุนมา
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเที่ยวร้านของเขากันนะคะอ่ะตามไปดูกันดีกว่านะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะ
ใช่ค่ะ ไปค่ะ อ่าที่นี่นะคะเขาก็มีเขาเรียกว่าบอร์ดให้ลองเล่นหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อเผื่อใครที่แบบยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการเล่นเนาะยังไม่รู้ว่าจะเลือกบอร์ดยังไงก็คือทางร้านเนี่ยสามารถแนะนำให้ได้ว่าบอร์ดแบบไหนเหมาะกับใครใครชอบความเร็วใครชอบความช้าอะไรประมาณนี้
คือบอร์ดแต่ละอันมันมันก็มี skill ไม่เหมือนกัน
มันมี character ต่างกันเลยประมาณนี้นะคะแล้วก็
อย่างพี่แอนนี่ชอบแนวไหนครับ
แนวแบบเลื้อยๆได้แต่ว่าไม่พิ้วมาก เพราะถ้าไปเร็วจะประมาณฟันแงๆๆๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือยังเป็นแบบว่าวัยอนุบาลอยู่มือใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเมื่อกี้ก็คือลองมันก็จะมีบอร์ดที่แบบคิดว่าถูกใจเราอยู่นิดนึงนะแต่เรายังไม่รู้ราคาว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ก็ลองมาเล่นได้ละกัน
เออหาบอร์ดไม่เจอ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวให้ร้านเขาแนะนำดีกว่า เดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าของร้านกัน
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยดีกว่านะคะ
ครับเชิญเลยคร
อ่ะสวัสดีคัรับนี่นี่เดี๋ยวแนะนำเจ้าของร้านก่อน
บสวัสดีครับ ครับผม
นี่คุณเออ้อยนะคะเออ้อยนี่เป็นเพศอะไรกันแน่เอเลยอ้อย
ทั้งเออ้อยเลยครับอ่าสอง
<laughs> เออ้อยเนี่ยเป็นเพื่อนของพ่ออินแม่แอนเป็นบล็อกเกอร์อาขายของก่อนทำเพจอะไร
ครับผม ครับผม ก็ก่อนที่ทำเพจ Travel Planet Experience ครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นเพจแนวท่องเที่ยวอ่าท่องเที่ยวเหมือนกันแล้วตอนนี้ผันตัวมาทำร้านเซิร์ฟสเก็ตเหรอ
ถูกต้องท่องเที่ยวทั่วโลกครับผม เซิร์ฟสเก็ตใช่
ทำไมอ่ะเบื่อแล้วท่องเที่ยว
ก็เรื่องโควิด
อ๋อ
ติด
เนาะ
ติดโค
โควิด
พอโค
วิด
พอดี
วิดอ่ะเราเดินทางเที่ยวเที่ยวกันไม่ได้ถูกไหม
อืม
เราก็หาอะไรทำแล้วก็ปีที่แล้วเราก็มาเริ่มเล่นเซิร์ฟสเก็ตเรารู้สึกเฮ้ยมันเป็น
อ๋อ นี่เปิดได้แต่ปีอะไรสองพันยี่สิบ
ต้นปีสองพันยี่สิบเอ็ด
อ๋อโอเคต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนี่เพราะอะไรทำไมที่ใหญ่
ไม่เทียบ
ก็เราพยายามหาแบรนด์ชั้นนำทั่วโลกมา
ที่สุด อืม อืม
รองรับลูกค้าให้มากที่สุดเพราะว่า
อื ม
อืม
แต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกันนะครับทั้งเรื่องลายเรื่องสเปคของแผ่นมันมี
อืม
detail ค่อนข้างเยอะ
งั้นวันนี้เราจะมาทำความรู้จักเรื่องของเซิร์ฟสเก็ตจากเจ้าของร้านเลย
ค่ะ
นะดีไหม
ดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาชมกันครับ โหแบบเซิร์ฟสเก็ตนี่เยอะจริงๆมีมีประมาณกี่อันทั้งหมดเนี่ย
ใช่แล้วลานตามาก
ก็ที่ร้านมีประมาณสามร้อยรุ่น
โอ้
เขาบอกว่ามีประมาณยี่สิบแบรนด์ใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
ช่วยช่วยให้ความรู้หน่อยได้ไหมว่าเซิร์ฟสเก็ตจริงๆเนี่ยมันมีกี่แบบ
ก็เอาเริ่มก่อนเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยต่างจากสเก็ตบอร์ดคือ
อืม เออต่างยังไง
อ่าสเก็ตบอร์ดปกติเราใช้ใช้ใช้เท้าไถเนาะไถไถเล่นตรงอย่างเดียว
อืม แต่อันนี้เราใช้มือไถ
ไม่ใช
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อ
่ ใช้ตัวบิดอ่า
ใช้ตัว
อ๋อใช้เบียด
อย่างเงี้ยอ่า
มันจะสามารถแบบเลี้ยวโค้งนู่นนั่นนี่ได้
ใช่เซิร์ฟสเก็ตสามารถเลี้ยวได้
อ๋
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้ต่างก็คือการเลี้ยวของเซิร์ฟสเก็ตซึ่ง
อ อืม อ๋อ
กว่าสามร้อยรุ่นที่เราพูดมาเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสี่กลุ่มหลักๆอ่า
โอเคมีอะไรบ้าง
อืม
อย่างแรกอ่ะ
อย่างแรกเลยสายคลิ
ใส่
ฮะ
ไม่ใช
ไม่ใช่สายสายแท้งไม่ใช่อ่าไม่ใช่
่
อาร์ โอ เอ็กซ์ นะฮะอ่ะมา
โอเค อย่างแรกมันจะเป็น
อืม
truck bushing นะครับจะเห็นว่าเป็นลูกยางใช้การบิดตัวของตัวตัว truck นะครับตัว
อาจจะช่วยจับ
อ๋อ
truck กับตัวลูกยางเรียกว่าเป็นระบบ bushing
อืม
bushing อันแรกคือ
นะครับ
bushing
ถูกต้อง
อ๋อ bushing นี่มันคืออะไรอ่ะลอง detail detail
ระบบนี้ ข้อดีคือ stable ยืนทรงตัวง่ายแต่ใช้แรงเยอะหน่อยเพราะว่าเราต้องใช้แรงบิดเพื่อให้ตัวนี้
อืม อ๋อ
แล้ว bushing นี่เหมาะกับกับกับใคร
มันหมุนได้ เหมาะกับใครหนึ่งสายบ้าพลังคือชอบชอบออกกำลังกายใช้แรงเยอะๆ
บ้าพลังออกกำลังกาย อ๋อ
หรือเริ่มต้นแรกๆที่ทรงตัวไม่เก่ง
beginner beginner อ๋อ
อ่าคือแบบ
อ๋ออย่างแอนอะ
ไปเล่นไวๆโยกไปโยกมาเอาไม่อยู่
อ๋ออ๋ออ๋ออย่างแอนอะเป็นคนแพ้ความไวแล้วจะ
อ่า
panic กับการที่แบบลื่นทรงตัวงอนแง่นเพราะฉะนั้นแอนก็อาจจะเหมาะ
อืม อ่า ใช่ก็จะเป็นรุ่นประมาณนี้ก็จะ
รุ่นแบบนี้
อ๋อ
เล่นง่ายนะครับคือ
อืม
โอเค
เราทรงตัวง่ายเพราะว่า
อ่าฮะแต่ว่าก็ต้องออกแรงสู้หน่อย
ถ้าเราไอ้ตัวที่มันออกแรงน้อยๆอ่ะถ้าเราทรงตัวไม่ได้สุดท้ายเราก็เล่นไม่ได้ไงอ่า
อืม
อืม
ถ้าถ้าเราทรงตัวไม่ดีเราเริ่มจากระบบ bushing
แสดงว่าคนคนหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องเริ่มจากไอ้นี่มาก่อนแล้วก็ค่อย
ถูกต้อง
advance ถ้าเก่งขึ้นนะ
ใช่
แล้วถ้าสมมุติบอร์ดเดิมแล้วเราสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรอย่างนี้
advance
ได้ก็ตัว
ได้ไหม
truck ตัวนี้ครับคือจะเห็นว่ามันตัวสเก็ตบอร์ดหรือตัวเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันจะมีรูสี่รูนี้เป็นมาตรฐาน
อ๋อ
อืม
ซึ่งแต่ละรุ่นเราสามารถ
สามารถเปลี่ยนได้
ถอดเปลี่ยนเปลี่ยน truck ได้
เปลี่ยนเปลี่ยน truck มาเปลี่ยนตัวใหม่ได้
อืม โอเคเรารู้จักแบบแรกไปแล้ว
อ๋อ
อ่ะ bushing
bushing แบบที่สอง
แบบที่สองเป็นแบบสปริงนะครับอ่ะเอาให้ดูตัวนี้อ่า
สปริงอ่า
เป็นแบบสปริงจะเห็นว่ามีสปริงอยู่ด้านในนะครับมีสปริงอยู่ด้าน
อ๋อ
อืม
ใน
โอเคโอเคโอเค
บางอันน่ะอาจจะ
มีสปริงอยู่ในนี้
อาจจะมีตัว cover ปิดก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่รุ่นแต่แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ
อืมโอเค อันนี้อันนี้คือเป็นยังไงเหมาะเหมาะกับใครยังไงมันมีมีคุณสมบัติยังไง
ตัวเนี้ย เหมาะกับใครยังไง ยัง stable ค่อนข้างดีแต่ว่ามีสปริงมาช่วยผ่อนแรงเรา
แสดงว่าคือขั้นกว่าของเมื่อกี้
อ่ะไวขึ้นแต่ยังทรงตัวง่ายอยู่
อ๋อ แต่ยังยังไม่สุด อ๋อโอเคขั้นกว่า
อ่ายังทรงตัวง่ายอยู่นะครับ
อืมอันนี้ก็เหมาะกับคนที่เล่น
มาระดับหนึ่ง
beginner เก่งระดับหนึ่งแล้ว
พอประมาณหนึ่ง
อ่าคือ
นะ
แล้ว
คือคนที่ทรงตัวไม่เก่งพอผ่าน bushing มาเริ่มทรงตัวได้
อ๋อเริ่มได้แล้ว
ก็ค่อยๆ up เป็นสปริง
โอเคอันนี้คือขั้นกว่าอ่ะแบบที่สาม
อ่า แบบที่สามอะแดปเตอร์อ่าอะแดปเตอร์
อ่ะเมื่อกี้นะ bushing สปริงอันนี้อะแดปเตอร์แล้วอืม
อ่าอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นพัฒนาการมาจากสเก็ตบอร์ดเพราะว่าจะเห็นว่าถ้าเป็นสเก็ตบอร์ดมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ
เออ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 
มันจะมันจะหมุนไม่ได้
โอเคตรงตรง
ทีนี้เขาเอาตัวนี้มาเสียบบนอะแดปเตอร์หัวอะแดปเตอร์ตัวนี้
อ๋อให้มันหมุนได้
อ่าซึ่งหัวอะแดปเตอร์ตัวนี้พอเสียบไปปุ๊บมันไว
อ่า อ๋อ
แล้วอย่างยี่ห้อนี้ของยาวใช้สปริงก็จะเห็นว่ามันจะดีด
อ๋อ
มีความไว
อันนี้เหมาะกับใคร
จริงๆ beginner ที่ทรงตัวได้
ก็มาเล่นอันนี้ได้
ก็จะชอบตัวนี้เพราะใช้แรงน้อย สาวๆชอบ
อ๋อ
สาวๆชอบ
แสดงว่าก็เหมือนกับว่าเป็น beginner แบบหนึ่ง
ใช่
ใช่ไหมเข้าใจถูกไหม
ก็ประมาณนั้นเพราะว่ามันเล่นง่าย
เออแต่ว่าเริ่มเก่งขึ้นแล้วก็เบาไม่ต้องใช้แรงเยอะอ๋อ
ใช่ ฉะนั้นคือเริ่มต้น
อันนี้น่าจะขายดีไหม
เป็นแบรนด์ที่บ้านเรานิยมที่สุด
อืมอันนี้ยอดนิยมอ่ะ
อ่า แล้วก็ถือว่าเป็นแบรนด์เรียกว่าเบอร์ top top three ของโลกอ่านะครับตัวนี้
top top เลยอ๋อโอเค อ่ะต่อไปอันแบบที่สี่
แบบสุดท้ายจะเป็นแบบพิเศษมาทางนี้เลย
ร้อย
อ่าต้องไปทางนู้นอ่ะ
อ่าแบบสุดท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เขาจำลองการเล่นแบบ surfboard มาจริงๆนะครับ
อืมแบบ
Surfboard ในทะเล
surfboard ในทะเล
อ๋อ
นึกถึงว่าเวลาเราอยู่ใน surfboard ในทะเลเรา
นึกนึกนึกออกไหมตอนที่เราเล่นโต้คลื่นอยู่ที่ที่ไมอามี่อ่ะฮะ
นึกไม่ออกเพราะว่าเล่นไม่เป็น
ไมอามี่เลยใช่ไหมอ่า
เราไม่เคยไม่เคยเล่นนั่นเองนะ
เราไม่เคยเล่น
อ่า
ฮะเราก็นึกไม่ออกอ่ะ
นึกถึงว่าเรายืนอยู่บนน้ำเราจะเหยียบน้ำหนักลงทิ้งน้ำหนักลงไปที่แผ่นไม่ได้ซึ่งตัวเนี้ยเขาดีไซน์มาอย่างนั้น
อืม คือแบบอารมณ์เล่น surfboard ในบกบนบก
บนบก
บนบก
อ่าอ๋อเป็นพิเศษ
ฉะนั้นเขาจะจำลองมาให้เราใช้เฉพาะท่อนบนในการเหยียบตัว
อ๋อ
ถ้าเราเหยียบลงไปมัน truck มันจะไวมากมันจะจมลงไปเลย
มันจะงอกแงกงอกแงก โอเคแสดงว่าอันเนี้ยเหมาะกับคนที่เล่นเซิร์ฟเป็นอ๋อ
อ่า advance นิดหนึ่งอ่าตัวนี้นะครับยี่ห้อ Swelltech
อืม
เพราะฉะนั้นเราวางมันกลับคืน
เฮ้ยแต่สนุกนะตัวเนี้ย
ตัวนี้ถ้าเล่นเป็นสนุกสุด
ใช่เป็นตัวที่ปกติตอนนี้ผม
อ๋อ
มัน
เล่นมากที่สุดละ
เหมือนมันจะได้ออกกำลัง
เหรอ
ใช่
กายมากเพราะว่าเราต้อง balance
ใช่เพราะว่าปกติอ่ะเราใช้เท้า
เราจะ ทิ้งน้ำหนักไม่ได้
เท้าเราใช้แรงนิดเดียวเนาะในการเหยียบลงไปแต่เนี้ยเราต้องใช้ตัวตัวหมุน
โอเค เชิญเชิญเกสขึ้นมาเมื่อกี้ฟังทั้งหมดแล้วไม่ได้ฟัง
อืม
เดี๋ยวเอาอะไรเอาแบบไหน
เกณฑ์ฟังอยู่แต่ว่าเกณฑ์ไม่ยอม
เกสงงเกสฟังไม่ทันอ่ะเดี๋ยวเราจะให้เออคุณเออ้อยเนี่ยนะครับคอยแนะนำแล้วกันว่าเออเออ
เอาปะ
แม่แอนจะลองเล่นอะไรดูแล้วเดี๋ยวไปลองเล่นจริงๆ
อืม
อืม
โอเค
ดีไหมอ่ะ
ได้
ได้
สำหรับแอนนะคะเคยขึ้นแบบหัดเล่นต่อแตะประมาณนับรวมแล้วอ่ะประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
อ่า
ในการขึ้นขึ้นบอร์ด
โอเคนั่นแปลว่าพอมีทักษะในการยืนอยู่เพราะฉะนั้น
อ่าฮะ
เราเอาตัวสปริงให้ลองเล่นเพราะว่าอย่างน้อยมีสปริงมาช่วยผ่อนแรงไม่ต้องใช้แรงเยอะมาก
อ่า อืม
อ่าลองดู
แล้วอันเนี้ยค่ะ
อย่างตัวนี้เป็นระบบ bushing นะครับก็จะแข็งๆนิดนึงเพราะว่าเป็นรุ่นอันดับแรกซึ่งมันจะต้องใช้แรงในการบิดบิดของตัว
แรกรุ่นแรกรุ่นแรก
truck เยอะขึ้น
หนูสะดุดตาลายทีค่ะ
อ๋อชอบลายใช่ไหมลายสวยอันนี้
อ่ะเอางี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นทั้งเกสทั้งและแอนแล้วเดี๋ยวเรามาบอกความรู้สึกให้คนดูกันนะคะ
อ่ะ อ่ะ โอเค เล่นได้เลย
แข่งจริงด้วย
โอ้ยง่ายว่ะ เอ้ยแต่ว่าพูดถึง มันไปได้ไวไปได้ง่ายมากๆอะไรเงี้ยไม่ได้ฝืด
ถ้าเทียบกับตัวที่เล่นที่บ้านนะครับ
โอ้ยที่บ้านไปวิ่งไม่ไปเลยอ่ะ
ไอตัวของเจผมอะนะ
ใช่อันนั้นอะวิ่งไม่ไปเลย
ไปไหม ไม่เนาะ รอคนไหม รอเล่นได้
เป็นไงครับพี่แอนนะ
เออดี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 ถือว่าโอเคคือเราทรงตัวได ไม่แบบไม่ได้แบบงอนแง่นอะงอนแง่นจนทรงตัวไม่ไหวอย่างนั้นอะ
เกิดอะไร
ไหลหงายหลัง
เป็นไง
คือเมื่อกี้เราลองไปสองบอร์ดนะคะอันนั้นเป็น
เป็น bushing ครับผม
pushing หนูลืมชื่อหมดแล้วค่ะ
อ่าก็รู้สึกกันยังไงครับตัวแรก
แข็ง
แข็งโป๊กเนาะอ่าครับ
แข็งโป๊กใช่ไหม
แต่อัน
ผม
แล้วตัวเนี้ยเป็นไง
เนี้ย เนี่ยลื่นมาก
ตัวเนี้ยลื่นมากเพราะว่าอันนี้เป็นประเภทที่สาม
เป็นประเภทที่สามเป็นอะแดปเตอร์ก็ให้ความไวนะครับ
เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังก่อนครับก่อนอันนี้เกตฝึกของอันนี้เป็นสปริงมา
อ่า
ครับแล้วมันมีปัญหาถ้าพอเล่น pushing มันมีปัญหาไหมครับเหมือนกับเราฝึกจากสปริงมาเงี้ยแล้วถ้ามาเล่น pushing เนี่ยมันเริ่ม
ก็จริงๆอย่างที่บอกพอเป็น bushing ปุ๊บมันจะให้ความแข็งที่มากขึ้น
อืม
ซึ่งจริงๆมันก็มีข้อดีเพราะว่ามันทำทำให้ทำความเร็วได้ดี
อืม
ด้วยแรงเด้งของตัวยางนะครับแต่ว่าแน่นอนด้วยตัว
อืม
ตัวขนาดนี้อาจจะแข็งไปนิดนึงสำหรับแรงของของน้องเกรซนะครับ
ลื่นไหมเกต
อยากให้พ่ออินลองตัวที่บอกว่าเหมือน surfboard
จริงเหรอ
อ่า ใช้ใช้ไหล่หมุนเยอะๆอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบมากอ่าเห็นไหม
โอ้ยเล่นโอ้โหเล่นยากอันนี้เล่นยากจริงนะ
อ่าตัวเนี้ย
โอ้นี่ต้องปรับตัวเยอะเลย แต่ว่าถ้าอันนี้เล่นเป็นจะสนุกสุด
สนุกมากสนุกมาก
ต้องใช้เวลาไหนโชว์หน่อยดีกว่าเฮ้ยอ้อย
นะครับ อ่ามา
อ่าเดี๋ยวเราดูนะฮะเมื่อกี้คือโอ้โห
ใช้ใช้ท่อนบน
โอ้โหดูดูดูโอ้โห
ใช้
โอ้โห
ใช้ท่อนบนในการเล่นนะครับหมุนตัว เหมือนเราเล่น surfboard
โอ้โห
อย่างนี้
โอ้โห
ไม่เป็นไงบ้างครับเห็นแล้ว
อึ้งอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวพ่ออินจะโชว์เหนือกว่า
ต้องฝึกต้องฝึก ต้องบอกว่าใครที่สนใจเรื่องเซิร์ฟสเก็ตนะเราแนะนำจริง
มาที่นี่ไม่ผิดหวังค่ะเพราะ ว่า
Surfskate Planet X ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ่าร้านนี้บริการอะไรบ้างอ่ะให้ให้พี่เอกอ้อยเขาขายนิดนึง
ใช่
ก็อย่างที่บอกนะตั้งแต่เริ่มแรกเลยคือเรามีแผ่นให้ลองนะครับเพราะว่าเซิร์ฟสเก็ตมีราคาตั้งแต่ถูกๆพันกว่าบาทที่แบบอาจจะแข็งนิดนึงจนถึงสองสามหมื่น
อืม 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 แสดงว่าไม่เป็นก็มาได้
ถูกต้องนะครับ
ให้ลองเล่นดูว่าถูกใจไม่ถูกใจ
ใช่
พกแค่ความอยากมาที่
แนะนำได้ โอเค
อืม
นี่เขาแบบสามารถ
อ่ะ
service ให้ได้ทุกอย่าง
นอกจากแนะนำแล้วทำอะไรได้อีกครับ
ก็สำหรับลูกค้าที่ซื้อแผ่นของเรานะครับเรามีคอร์สสอนเซิร์ฟสเก็ตให้ด้วย
อืม โอ้
นะครับเพราะฉะนั้น
รวมไปเลยเลยเหรอ
ไม่ต้องกลัวว่าซื้อไปเล่นไม่ได้เพราะเราสอนให้ด้วย
โอ้ โอ้
นะครับ
หรือ
ดี
แล้วก็
ถ้าใครเมื่อกี้ได้คุยถ้าใครแบบเล่นเป็น
จริง
basic แล้วอยากจะเล่น advance ก็มาลง
จะมาเรียนได้
ถูก
คอร์ส
เหมือนกัน
ต้องใช่
เรียนได้นะ
อุปกรณ์เสียมาซ่อมได้ไหม
ได้ครับ
โอ้โหที่นี่
ก็เราบริการครบวงจร
เปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรให้คำแนะนำได้หมด
ถูกต้องถูกต้อง
โอเค
อืม
อ่ะนะคะ
ตั้งโจทย์มาให้เราว่าอยากได้อะไรอยากได้
นะ
feeling แบบไหนเรามีบริการหมด
ใช่แล้วก็หน้าร้านเขานะคะมีสนามให้เล่นนะคะ
ใช่
ค่อนข้างชิลนะคะมากันได้ที่แถวแถวถนนสวนผักเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นพิกัดให้ใน description อีกทีหนึ่งวันนี้ขอบคุณเออ้อยด้วยนะนะครับอ่ะบ๊ายบายครับทุกคน
ได้ครับ
บ๊ายบ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับ
าย
รถเกนนะ
สวัสดีครับ
ตายแล้ว
สุดท้ายแล้วเราก็ไม่รอด ป้าเขาบอกว่าให้มาม่าเอาหัวเป็นประกันว่ามาม่าจะเล่นสักอาทิตย์ละหนึ่งชั่วโมง
ว่า เป็นไงครับพี่แอนฝืดไหมครับ
นิดนึงแต่เขาบอกว่าต้องเล่นเรื่อยๆค่ะมันก็จะแบบว่า
นี่ไงอย่างที่บอกพี่อินบอกอะเล่นมาละหนึ่งชั่วโมง เป็นไงบ้างดีขึ้นไหม เฮ้ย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 
ดีขึ้น เขาบอกว่าสปริงยังใหม่อยู่มันจะแข็ง
ปิดคลิปด้วย
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย